ได้เล่นบูธปาโป่ง แล้วก็ยิงปืน ตู้คีบมนุษย์ครับ
ก็ดีใจนะครับก็ดีใจที่สุดตรงที่ สมาชิกของครอบครัวทุกท่านมาด้วยนะครับ ครอบครัวทุกคนนะครับมาร่วมกัน
กิโลลูก
ห้ากิโล
ผมลงสามกิโลครับ ผมลงสิบกิโลครับ
ลงวิ่งค่ะสามกิโลค่ะ เหนื่อยสนุกดีค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาวิ่งร่วมกับ เอส เอ็ม จี กับเพื่อนๆในกลุ่มบริษัทด้วยกันครับ
เอ่อที่หนึ่งห้ากิโลเมตรหญิงค่ะ
ก็ซ้อมซ้อมวิ่งหลังเลิกงานก็อาทิตย์ละสองสามวันนะคะต่อวัน
มาปีแรกรู้สึกประทับใจกับบรรยากาศแล้วก็แบบการจัดงานอลังการมากค่ะ
ดีมากเลยค่ะคึกคักแล้วก็สนุกสนานมากค่ะทุกคนให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
รู้สึกว่ามัน better กว่าปีก่อนๆขึ้นเยอะมากเลยแล้วเราก็เห็นเป็นแบบ Family Member มาเนาะมันก็เลยให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ
ก็ขอขอบคุณผู้บริหารนะครับทั้งในกลุ่มของสยามมอเตอร์นะครับแล้วก็ ผู้บริหารสูงสุดของเครือสยามของเรานะครับขอขอบพระคุณมากครับที่ทำให้เรามีกิจกรรมในวันนี้ครับ
อบอุ่นใจค่ะ
มันใหญ่มาก
มันมากมากค่ะ
เลิศจึ้งถึงอ่า